สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะ มา แบ่งปันความรู้นะครับ ข้อมูลแชร์ข้อมูลกันนะครับ เกี่ยวกับ ตัวผงคลอรีนนะครับ ซึ่ง มันคือเกี่ยวกับ คือเริ่มจาก ที่บ้านนะครับ มันน้ำประปาในระบบในหมู่บ้านนะครับ มัน ค่อนข้างจะ ความใสมันไม่ค่อยจะมี ครับผมก็เลยลองซื้อไอ้เจ้าตัวสาร คลอรีนเขาเรียกคลอรีนเนาะ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผม ไปตักน้ำที่อ่าง ให้ดูนะครับ เปรียบเทียบให้ดูกัน ครับ ผม ตักน้ำให้ดู ครับ ไม่ ทราบว่าจะดูออกไหมครับกล้อง น้ำ ที่ออกมาจาก ถังที่เมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ ยังไม่ได้ใส่อะไร ครับ มันจะออกเหลืองๆนะครับ ออกเหลือง ตัวนี้ จะเป็นน้ำประปาภูมิภาคนะครับ ตัวนี้มาจากที่อื่นนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวเดียวกัน แต่ตัวนี้ใส่ไอ้เจ้าตัวนี้เข้าไปแล้วใส่คลอรีนเข้าไป ตัวนี้มันจะมีความเข้มข้นอยู่90% นะครับตรงนี้ครับก็ติดมามันจะเป็นเม็ดนะครับ มันจะมีกลิ่นนะครับผมเปิดให้ดู ครับ เห็นไหมครับ มันจะมีกลิ่นเป็นเม็ดๆนะครับ เม็ดคลอรีน ครับ มีกลิ่น ผมทดลองใส่ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าน้ำ1,000 ลิตรเนี่ยใส่ประมาณ1ช้อนชา นะครับ นี้ส่วนน้ำประปาภูมิภาคตัวนี้มันจะเป็นสีฟ้าใส ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นนะครับ ตัวนี้จะไม่มีกลิ่น เป็นออกสีฟ้า แต่ส่วนตัวนี้ อันนี้ผมใส่ไว้ประมาณสัก 3-4 วัน แต่ว่าใส่มันจะเห็นผลเลยนะครับ ประมาณ30 นาที แต่อันนี้ผมทิ้งไว้ทั้ง3 วันหรือ4 วันนี่แหละ เพื่อดูว่ามีความแตกต่างอะไรไหมให้เม็ดสารคลอรีนที่เราใส่เข้าไป ให้มันละลาย นะครับ ความใสได้เหมือนกัน นะครับความใสได้ อันนี้ออกเป็นสีขาวอันนี้ก็ไม่รู้เขาใส่อะไรมาด้วยนะครับ อันนี้ แต่กลิ่นมันยังมีอยู่เนี่ยผมกำลังหา ข้อมูลอยู่ว่า จะใช้อะไรที่มันมาดับกลิ่นเจ้าตัวนี้ ถังนี้ เพื่อไม่ให้มันกลิ่นมันยังเป็นกลิ่นฉุนของคลอรีนอยู่นะครับยังฉุนอยู่ อันนี้จะเป็นของเดิมที่ ไม่ ออกมาจากถังเลยไม่ได้ใส่อะไร สีมันจะแตกต่างนะครับถ้าดูจากภายนอกในกล้องอาจจะไม่ชัดเจนแต่มันจะออกเหลืองๆครับออกเหลือง พอใส่คลอรีนเข้าไปจะออกขาวนี่ครับถือว่าสีโอเคใกล้เคียงตัวนี้เป็นตัวต้นแบบ นะครับแต่มันยังขาดปัจจัยอยู่ไม่รู้ว่าจะต้องใส่อะไรเข้าไปเพื่อดับกลิ่นคลอรีนนะครับตัวนี้ ถ้าทำให้ไม่มีกลิ่นได้ถือว่าโอเคเลยครับ ก็จะใช้น้ำแบบ ดูน่าใช้ยิ่งขึ้นนะครับผงตัวนี้ ซื้อมาประมาณ200กว่าบาทนะครับก็ใช้ได้หลายหมื่นลิตรอยู่นะครับเป็นหมื่นลิตรเนี่ยเขาบอกงั้น ต้องดูในคู่มืออีกที ครับ ก็นำข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ เผื่อใครมี ตัวไหนที่มันสามารถทำให้ ไม่มีกลิ่น ดับกลิ่นคลอรีนนะครับก็แนะนำมาได้นะครับใต้ โพสต์ใต้ กระทู้ใต้คลิปเลยนะครับ จะขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็ อันนี้ชื่อมันจะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับตรงนี้ส่วนผสม ต่อน้ำ อะไรเงี้ยมีบอกอยู่ครับ มันก็น่าใช้นะครับถือว่าน่าใช้แต่ถ้ากินไม่แรงเนี่ยจะโอเคเลย ครับ ครับตัวนี้จะมีสีออกเหลืองๆหน่อย แต่อันนี้จะขาว เห็นไหมครับสีจะแตกต่างกัน ครับ ก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับฝากไว้เท่านี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ มีอะไร ดีๆก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ